สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูจู้ค่ะ ในรายวิชาการป้องกันการทุจริตค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการเปรียบเทียบความหมายประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมในโรงเรียนกันค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนนะคะ ไปหยิบสมุดดินสอแล้วก็ยางลบนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ มาให้พร้อมก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ ให้เรียบร้อยก่อนที่จะบันทึก เอ่อ ความรู้ที่ลูกได้ในวันนี้ลงในสมุดด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ อ๋อ คุณครูลืมลืมบอกไปนะคะ ท้ายคลิปนี้จะมีข้อสอบให้นักเรียนทำด้วยนะคะ จำนวน ห้า ข้อค่ะ มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เป็นเรื่องของของใช้ส่วนตนค่ะ มาดูความหมายกันก่อนนะคะ ของใช้ส่วนตนหมายถึงสิ่งของที่มีลักษณะชัดเจนว่าเป็นของใช้เฉพาะบุคคลนั้นนะคะ เช่นดินสอสมุด กระเป๋า รองเท้านะคะ นี่คือของใช้ส่วนตนนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ บันทึกลงในสมุดวิชาการป้องกันการทุจริตด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปของใช้ส่วนรวม ของใช้ส่วนรวมหมายถึงสิ่งของที่มีลักษณะชัดเจนว่าเป็นของหรือสถานที่ส่วนรวมที่ได้ใช้ร่วมกันนะคะ ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันเลยนะคะ ในโรงเรียนของเราก็จะมีสนามเด็กเล่น โรงอาหาร พัดลม โต๊ะ เก้าอี้ แล้วก็ไม้กวาดค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นของใช้ส่วนรวมนะคะ ที่เราได้ใช้ร่วมกันในโรงเรียนนะคะ นักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะ ของใช้เหล่านี้นะคะ เราต้องใช้อย่างระมัดระวัง แล้วก็เราต้องช่วยกันดูแลรักษาด้วยนะคะ เพราะว่า เราใช้ของที่ เป็นส่วนรวมค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกไม่ดูแลรักษารุ่นต่อไปก็อาจจะไม่มีของไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้อะไรใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้เราต้องช่วยกันดูแลนะคะอ่ะคราวนี้ถึงเวลาสำคัญแล้วล่ะ เรามาทดสอบความรู้ของตัวเองซิว่า จากที่เรียนไปเมื่อกี้เราเข้าใจเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรนะคะ การทำแบบทดสอบนะคะคุณครูให้ลูกทำลงในสมุดนะคะ หลังจากที่ลูกบันทึก ความรู้ เรื่อง ของใช้ส่วนตนและของใช้ส่วนรวมแล้วนะคะ หลังจากนั้นลูกก็มาทำแบบทดสอบนะคะ ลงในสมุดอ่ะคุณครูมีตัวอย่างให้ลูกดูก่อนนะคะ สมมุติว่าคุณครูมีคำถามนะคะ แล้วก็มีรูปภาพมาให้ด้วย จากตัวอย่างนะคะ จากภาพสิ่งนี้เป็นของใช้จุดๆๆ นักเรียนก็ดูจากรูปนะคะ คุณครูมีตัวเลือกลูกสองตัวเลือกนะคะ ก็คือกอไก่ของใช้ส่วนรวม ขอไข่ของใช้ส่วนตัวนะคะ ลูกเลือกคำตอบได้ข้อไหนนะคะ ลูกก็เขียนข้อหนึ่ง ภาพที่คุณครูให้คือภาพอะไรก็เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ภาพรองเท้านะคะ ลูกไม่ต้องวาดภาพนะคะ ไม่ต้องวาดภาพให้คุณครู แค่ตอบว่าภาพที่หนึ่งคือภาพอะไร เขียนมาเป็นตัวหนังสือแล้วก็ตอบนะคะ ข้อที่ลูกคิดว่าถูกนะคะ ก็เลือกข้อนั้นนะคะ อ่า มาดูค่ะ คำถามข้อหนึ่งนะ เป็นรูปฟุตบอลนะคะ ข้อที่สองเป็นรูปเก้าอี้ ข้อที่สามเป็นรูปอะไรไม่รู้ค่ะ ข้อที่สี่ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องไม่ต้องส่งไลน์มาให้คุณครูนะคะ วันนี้เราก็เรียนจบเนื้อหาในเรื่องของการเปรียบเทียบความหมาย ประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมภายในภายในโรงเรียนแล้วนะคะ ถ้าใครทำไม่ทันนะคะลูก ให้นักเรียนกลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ วิดีโอตัวนี้นะคะ คุณครูก็จะแขวนไว้ใน YouTube เหมือนเดิมนะคะ ส่วนเฉลยนะลูก เราจะไปเฉลยแบบทดสอบกันที่โรงเรียนนะคะ ไม่ต้องส่งมาทางไลน์เหมือนที่คุณครูบอกเมื่อกี้นะคะ เปิดเรียนวันไหนแล้วแล้วค่อยเอาสมุดมาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ